มาถึงณยุคนี้แล้วผมว่าหลายๆท่านคงเคยดูการ์ตูนเรื่อง Chowder กันมาบ้างแล้วแหละครับ และผมเชื่อว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันจะยังคงเป็นที่นิยมไปอีกสิบ สิบปีเลยครับ โดยในเรื่องนอกจากจะมีจุดเด่นในด้านการทำอาหารแล้ว เรื่องจะยังนำเสนอตัวละครที่หลากหลายเอามากๆอีกต่างหาก มีทั้งคน สัตว์ แมลง ปีศาจ หรือแม้กระทั่งอาหาร หรือบางตัวก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรกันแน่ แต่สิ่งที่ทุกตัวละครมีคือความเป็นเอกลักษณ์ที่แปลก และปั๊มปั๊มเปิดเปิดไม่เหมือนใคร ดังนั้นผมจึงหยิบ สิบห้า ตัวละครสุดแปลกสำหรับผมมาเล่าให้ฟังกัน แต่ก่อนจะไปรับชมผมฝากกดไลค์คลิป กดซับให้ช่องด้วยนะครับ งั้นไปลุยกันกับ สิบห้า ตัวละครสุดแปลกกันเลยครับ และถ้าใครอยากได้เสื้อการ์ตูนแท้สวยๆ ราคาถูก ไปเติมได้ที่ Badass Tea Store
คำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาสำคัญของเรื่อง หากท่านใดไม่อยากโดนสปอยก็โปรดใช้จักรยานในการรับฟัง
อันดับ สิบห้า คาเปลินี ชายลึกลับผู้อาศัยอยู่บนหัวยักษ์ เขาปรากฏตัวให้เห็นกันในตอน The Thousand Pound Cake โดยคาเพลินีมักจะหลอยกินอาหารฟรีครับ ซึ่งที่ที่เขาอยู่มันทำให้คนส่งอาหารส่วนใหญ่มาส่งของได้ไม่ทันเวลา และเขาก็จะได้กินฟรีทุกครั้ง แต่ไม่เคยจะแบ่งใครเลยครับ อันดับ สิบสี่ The Lead Farfel ก้อนสิ่งมีชีวิตที่หนักที่สุดในเมืองมาซิปัน เขามีอายุเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ปี ไม่สามารถเดินได้ เกลียดความสูง เป็นคนหยาบคายและชอบเหยียดผู้คนครับ ส่วนการที่เขามีอยู่ในเรื่อง มันก็เพื่อเป็นที่ challenge ความแข็งแกร่งให้ผู้คนในเมืองได้มาลองกัน อย่างชนิเซล ผู้อยู่หัวตารางของเมืองครับ อันดับ สิบสาม เควิน ตัวสกปรกที่อาศัยอยู่ตามถังขยะและท่อระบายน้ำของเมือง พวกมันคือลูกค้าคนโปรดของ chowder ครับ กินได้ทุกเมนูที่ chowder ทำ แม้ว่ามันจะเป็นอาหารบูด อาหารมีพิษ หรืออาหารทุกชนิดทั้งกินได้และกินไม่ได้ นอกจากนี้วีรกรรมเด่นๆของมันเลยคือการล้างสมอง chowder ให้กำจัดทุกคนที่เข้ามาขัดขวางกิจการของเขาครับ อันดับ สิบสอง เชสนัท ตัวละครที่มีคำพูดติดหูว่า
ดิงกะลูดิงกะลี ฉันคือถั่วเชสนัทดิงกะลีดิงกะลู
เขาคือผู้จอมพลังเคราเยิ้มสุดแปลกขนาดเล็ก มีชื่อเป็นลูกเกาลัด และปรากฏตัวในเรื่องค่อนข้างเยอะอยู่ครับ โดยแต่ละครั้งที่ปรากฏตัวเขาก็มักจะได้ของติดไม้ติดมือไปเสมอ อย่างได้มุงดาวหรือหมวกของ chowder ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็มักจะเข้าใจผิดว่าเป็นสิ่งของที่เขาต้องการ อย่างเช่น เขาคิดว่ามุงดาวเป็นโต๊ะกินข้าวที่เขาเจอครับ นอกจากนี้เขายังเป็นครูคุมสอบบผทจอมโหดอีกด้วย
ที่สิบห้า
นี่เชสนัทเป็นคนเดียวที่พูดภาษาไทยได้หรือยังไงกันฮะ
อันดับ สิบเอ็ด อากูบี เป็นตัวละครลึกลับ ท่าทางคล้ายนักปราชญ์ที่อยู่ๆก็โผล่มาในต้นไม้หน้าตาน่ากลัวต้นนี้ โดยเขาได้บอกว่าเป็นกูรูทางด้านปลูกต้นไม้ ซึ่งตอนนั้น chowder ก็กำลังประสบปัญหาเรื่องนี้อยู่ แต่ที่แปลกคือเขาเป็นสิ่งมีชีวิตจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่จิตวิญญาณของเหล่าต้นไม้กันแน่ครับ อันดับสิบ กีวี ปีศาจชื่อผลไม้ที่มักจะออกมาเป็นครั้งคราว พร้อมกับการแสดงความคิดเห็นต่อตัวละครหลักครับ
วิ่งเลยมุงวิ่งวิ่งให้ไวเลย
แล้วความแปลกของตัวนี้มันคือความเป็น stop motion บวกกับการที่เขาอยู่อีกโลกหนึ่งเปรียบเสมือนกำลังดูเรื่อง Chowder และสามารถพูดคุยกับตัวละครในเรื่องได้ แล้วการปรากฏตัวส่วนใหญ่ของเขาก็มักจะมีแมงวันบินตอมอยู่บนหัวเสมอ อันดับเก้า มิสเตอร์ฟูกู เป็นสิ่งมีชีวิตเรียกว่าลูกโป่งที่รวยและตดเหม็นนิดหน่อยครับ นอกจากนี้ยังเป็นลูกค้าประจำของมุงดาวที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย กินไม่เลือกโดยไม่สนว่าเป็นลูกใคร แต่หากกินจนอิ่มแล้วเขาก็แค่ตดออกมาก็สามารถกินได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วชื่อของเขาก็ตั้งชื่อตามฟูกู ซึ่งเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ทำจากเนื้อปลาปลากระเป้า โดยมันขึ้นชื่อเรื่องการมีพิษ หากไม่ได้แล่เนื้ออย่างถูกวิธีครับ อันดับแปด ฟัวกรา ตัวละครนี้แปลกไม่น้อยเลยครับ จากลักษณะดูนิ่งๆ เงียบเย็นชาจนน่าขนลุก โดยเขาเป็นแมวคู่ใจหรือเป็นคนรับใช้ของมิสเตอร์ฟูกู แล้วเป็นหนึ่งตัวละครที่คุณผู้ชมไม่สามารถเข้าใจภาษาพูดของมันได้ครับ อีกทั้งชื่อของมันมาจากอาหารฝรั่งเศสหรูหราที่ทำมาจากตับห่านหรือตับเป็ดขุนเป็นพิเศษ ส่วนรูปลักษณ์แมวสีขาวก็อิงมาจากมาเนกิ เนโกะ รูปปั้นแมวสุดน่ารักและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ที่มักจะถูกใช้ในหลายๆร้านค้าในญี่ปุ่น เพื่อต้อนรับผู้มาเยือนและปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายครับ อันดับเจ็ด ฮัง เป็นตัวละครที่เห็นได้ในบางตอนของเรื่องเท่านั้น โดยเขาเป็นยักษ์ตัวใหญ่ที่สุดในเรื่อง มีหน้าที่คอยแบกเมืองมาซิปันเอาไว้ ซึ่งหน้าที่นี้ก็เป็นการอ้างอิงถึงแอตลาส จากเทพนิยายกรีกที่ถูกลงโทษโดยซุสให้แบกสวรรค์ไว้บนไหล่ของเขาครับ แล้วเป็นไปได้ว่าชาวเมืองบางคนก็อาจไม่รู้ว่าเมืองมาซิปันมีคนคอยพยุงมันอยู่ เหมือนตอนที่ชื่อว่าเบอร์เพอร์เนอร์เพลส์ เป็นการปรากฏตัวของฮังครั้งแรก ในขณะนั้นก็ทำให้มุงตกใจเมื่อเห็นเขาในตอนชิงขนมผสมยาเบื่อของ chowder จากฮัง อีกทั้งในตอนนี้ยังเปิดเผยอีกว่าฮังชอบกินขนมเบอร์เพอร์เนอร์เพลส์เอามากๆครับ อันดับหก บิ๊กฟุต สิ่งมีชีวิตสุดแปลกในตำนานล้อเลียนมาจากบิ๊กฟุต โดยเธอถูกสร้างขึ้นมาจากอาหาร และเคยเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก่อนครับ แต่ไม่นานผู้คนก็ต่างลืมเธอไป มันทำให้เธอกลายมาเป็นดาราตกอับ เลยจำเป็นต้องหันมาใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆ ภายในป่าแบบสันโดษ และ chowder ก็จะเป็นคนชุบชีวิตเธอกลับคืนมาครับ โดยการกินเธอเอาซะเลย อันดับห้า เจฟฟรีย์ อีกหนึ่งตัวละครที่พูดภาษาไทยไม่ได้ครับ เขาเป็นมิโนอีเกิล ครึ่งนกครึ่งมนุษย์ ทำหน้าที่ดูแลเขาวงกตจากการว่าจ้างของกัมโบ แล้วท่าไม้ตายของมันก็เรียกว่าร้ายกาจไม่เบาครับ เพียงแค่ออกไข่ก็สามารถทำให้เหยื่อต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดกาล กับสิ่งมีชีวิตแสนน่าเกลียดได้กันเลยทีเดียว อันดับสี่ Pepper Jack นี่คือความผิดพลาดและสิ่งมีชีวิตใน Chowder แลนด์ครับ โดยต้นเหตุความผิดพลาดมันมาจากการที่ chowder อยากจะเป็นนักดนตรีร็อก เขาเลยต้องการวาดกีตาร์ไฟฟ้ามาตัวหนึ่ง แต่มันกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างสามเหลี่ยมบ้าอำนาจแทนครับ และมันยังเป็นต้นเหตุการล่มสลายของ chowder แลนด์อีกด้วย อันดับสาม ปีศาจซินามินิ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของเรื่อง chowder ทั้งแปลกและพูดไม่รู้เรื่อง แล้วมันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหลือน้อยแล้วก็ได้ เพราะเธออยู่ตัวคนเดียวครับ ซึ่งจะสังเกตได้จากรูปภาพที่มีแต่ตัวเธอเท่านั้น และละแวกนั้นก็ไม่มีพวกเธออยู่เลย โดยตัวเธอจะชอบการเล่นเกมกระดานมากที่สุด แต่ติดตรงที่ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย จนมาเจอกับพวก chowder ครับ แล้วสิ่งที่น่าเศร้าและแปลกยิ่งกว่าการพูดของเธอมันก็คือ เรื่องราวหลังจากที่กินกุญแจ และได้ขังพวก chowder ไว้ โดย ซี เอช Greenblatt ได้ตอบแฟนๆว่าพวก chowder ได้ฆ่าเธอและผ่าท้องของเธอเพื่อเอากุญแจ แล้วหนีออกจากบ้านของปีศาจ แต่หลังจากนั้นปีศาจก็กลับมาปรากฏตัวใหม่อีกครั้ง ดังกับเป็นอมตะครับ อันดับสอง คานิชคริงเกิล เขาผู้นี้คือซานตาคลอสในจักรวาล chowder ครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นกิ้งกือหรือตะขาบ แต่มันไม่ใช่ครับ แล้วจริงๆแล้วมันคือตัวอะไรกันแน่ จากที่ผมได้หาข้อมูลมา ผลปรากฏว่ามันคือหนอนผีเสื้อครับ โดยในทุกๆปีของวันคริสต์มาส คานิชคริงเกิลจะออกมาเยี่ยมบ้านทุกหลัง และไปแอบสอยบ้านขนมปังเชมิงเกอร์ ถ้าเขาถูกใจก็จะกินมัน แต่หากไม่อร่อยถูกปากก็จะทำลายทิ้งครับ ไม่รู้ว่าพี่แกจะ hardcore ไปไหน แล้วสิ่งที่แปลกคือการพูดของเขา เท่าที่ผมดูมาผมว่าชนิเซลพูดไม่รู้เรื่องแล้ว พอมาเจอเจ้าตัวนี้หนักกว่าอีกครับ อันดับหนึ่ง Baby Minotaur นี่คือสิ่งมีชีวิตที่แปลกและน่าเกลียดที่สุดสำหรับเรื่อง Chowder ครับ มันเป็นมิโนทอร์รูปร่างคล้ายหมูอ้วนสีชมพู โดยในเรื่องมันจะเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวที่สร้างด้วย ซี จี ไอ อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือทรมานของเจฟฟรีย์ โดยกลไกการทำงานของมันก็ง่ายๆเลยครับ เพียงออกมาจากไข่แล้วก็เต้น ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ย การเต้นแสนน่าเกลียดของมัน ได้การอ้างอิงมาจากทารกอูกาชากา ที่โด่งดังใน YouTube เมื่อนานมาแล้วครับ และก็หมดกันไปแล้วนะครับ สำหรับ สิบห้า อันดับของผม ยังไงก็ถ้าหากใครมี top สิบห้า ที่แปลกกว่านี้อีก ก็อย่าลืมมาแชร์กันหน่อยครับ แล้วผมต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ See you next time ครับ